สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อกินข้าวกับแกงอ่อม อ่อมปลาหมึกจ้ะมื้อนี้อ่อมหมึกนะจ๊ะ เอาผักเท่าที่มีก็มีบักเขือกับอ่ากะหล่ำลูกโดดนิดหน่อยเนาะเฮาก็อ่อมแบบตามภาษาเราอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอก แต่ตอนนี้เรากำลัง นึ่งข้าวอยู่จ้า นึ่งข้าวในไมโครเวฟนะคะ รอสักครู่นะคะ ข้าวก็ฮ้อนๆเอาออกจาก ไมโครเวฟ ปลาหมึก อร่อย อืม อืมแซ่บ หอมเครื่องแกงอ่อม นวดปลาแดกพี่น้อง นวดหมึก แซ่บ ปลาหมึกมันเกรดดีโพด มันบ่เค็ม มันจืด เอามาทอดอัน ถ้ากินกับข้าวเหนียวก็ยังจืดอยู่พี่น้อง ข้าวอันมันหัดจะสุกเฝ้ากินโพดมันต้องรอให้มันหอมจักหน่อย ทั้งกินทั้งเลียมือข้าวติด โอ้ยมีแห้ง ต้นบักเผ็ด แห้ง สดจบๆอยู่พี่น้องเอ้ย กินนั่นกินนี่ก็เบื่อเนาะ กินไปกินมาก็จักสิกินหยังกับข้าวแต่ละมื้อ แต่ว่ากินหยังก็บ่บ่มอาหารอีสานดอกแม่น้อย คนมันมักเนาะ ผู้ลางคนคือกัน คันบ่กินผัดผัดทอดทอดบ่อยู่ท้องเนี่ย แม่น้อยคันบ่ได้กินอาหารอีสานผัด บ่อยู่ท้องคือกัน อิ่มแล้วคือบ่อิ่มนี่แม่พี่น้อง โอ้ยแซ่บ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอัน น้ำข้าวปุ้นเจ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เห็นในเฟซบุ๊ก อืม โอ้ยเป็นน้ำอันตำบักพริก แล้วบาดนี้เอาไปพัดก่อนสิแกงนั่น บักพริกขึ้นดังขึ้นคอ น้ำมูกไหลบ่เศร้าเลยบาด ทั้งไอทั้งจาม อันขั้นกินกับข้าวข้าหากับข้าวกินบ่ได้นะ เปิดไปเฟซบุ๊กรถพี่น้องเอ้ย ของกินนี่มีสารพัด พี่น้องไปกินอีหยังอยู่ใจแบบ ทายลง เฮาก็คิดอยากน้ำเนาะบัดนี้ มา เป็นจังไดมื้อนี้คือกินข้าวเหี้ยแท้ อืม แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บจนยำบ่ทัน เขาก็ฮ้อนอยู่ เมืองค่ะอายเขายังฮ้อนวืดๆอยู่ มื้อนี้สิไปเอาอัน หมูสามชั้นอยู่บ้านน้อง ใกล้ๆบ้านแม่น้อยทางไปโรงพยาบาล เขาเอามาให้แต่หลายมื้อละ เห็นเขาไปเก็บเห็ดก็ยันเขาบ่ว่างเมื่อคืนถามถามเขาเขาว่า บ่ายสามพี่มาเอาก็ได้แฟนหนูอยู่บ้านอยู่ว่าใช่ รถขออภัยพี่น้อง พี่มาเอาบ่ายสามก็ได้เมื่อกี้เปิดเข้าไปมันกำลังเก็บเห็ดอยู่ แล้วก็ไปเฟซ สั่งไว้สองแพ็ค สองร้อยสี่สิบแปดคน เอาไม่เห็ดหยังกะแซ่บเพราะว่าหมูมันบ่ได้ใส่เกลือ หมูขามันจะลงขา คันน่ะไปซื้อในห้างน่ะมีแต่หมูใส่เกลือเฮ็ดจั่งใดก็ออกแดงห้วยๆอยู่ หายาก คุณยายว่าของกินเต็มตู้มึงก็สั่งอีกเนาะหั่นเอ้าก็สินั่งกินแต่ของเก่านี่ติกูก็เบื่อเป็นเด้ล่ะ คนเฮาก็เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยเนาะ ฉันห่วงว่ามันสิบ่มีหม้องไว้ หืม คันบ่มีหม้องไว้เขาบ่ซื้อดอกอยู่ได้ว่า ขอให้ได้เว้า ได้เว้ากูก็มีแฮง เว้าบ่ชนะเฮาจักเทื่อได้หากอยากเว้า อยากแซมแลง มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์ ก็เปิดอันตื่นขึ้นมาเปิดหาข่าวอัน หาข่าวพม่าบ่เห็น เราจะไปงมหาใหม่กำลังติดตามอยู่ที่เขาเจ้าสิกวาดล้างกัน พม่าที่มาสร้างอิทธิพลในเมืองไทยว่าไปบังบอนบ่ได้ยังไงนี่แหละ มื้อนี้ เห็นนัดว่า บ่ายโมงเมืองไทย ตื่นมาค้นหาข่าวคือบ่เห็นซะดอก ขนาดในสภาก็เอาไปถกไปหม้องไหนก็มีแต่พม่า เขาเจ้ามา แย่งอาชีพคนไทยก็ยังว่าล่ะคนไทยก็บ่อยากเฮ็ดเนาะ มาแล้วมาแทรกแซงการเมืองการเมืองเมืองไทยนำนะ เฮาก็เบิ่งไว้ เบิ่งเพื่อความรู้นี่ล่ะมันไปจั่งใดมาจั่งใด โอ้ยอิ่มบัด เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดมื้อนี้ ไปแล้วค่ะ ไม่รักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า